ใครจะไปคิดว่ายังมีพื้นที่เล็กๆ มีมุมลับๆ อยู่บริเวณโซนเหนือเขื่อนศรีนครินทร์ วิวภูเขาเรียงรายและสายน้ำ สายแคมป์ต้องมาที่นี่ครับ พุตะกาธันวาแคมป์ กาญจนบุรี เส้นทางจากกรุงเทพมาการใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงครับ ปักหมุดจาก 5 แยกลาดพร้าววิ่งตรงผ่านอีเกียบางใหญ่มาได้เลยครับ แต่อย่าลืมแวะปั๊มเข้าห้องน้ำเติมของกินเติมน้ำมันให้พร้อมก่อนนะครับ เพราะถ้าเข้า M81 แล้วมันก็จะตรงยาวๆ จากบางใหญ่ก็ไปถึงกาญเลยทีเดียวนะครับ
เก็บกระเป๋าใบเดิมสีความฝันลงไปอีกครั้ง ออกเดินทางครั้งใหม่ปล่อย
ครับ ออกจากปั๊มนี้ก็จะเป็นปั๊มสุดท้ายที่จะมุ่งหน้าสู่ตรง M81 นะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปได้เลยครับ วิ่งตรงยาวๆครับ
จากใจว่าฉันคือใคร สายลมที่พัดผ่านพ้นไปมันเสียงหัวใจบอกให้ออกไป เดินทางอีกครั้งยิ่งเดินทางไปไกลเท่าไร
เส้นทางก็ไม่ได้ยากมากมายนะครับ ปัก GPS แล้วก็วิ่งตามตรงมาได้เลยครับ ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียว
ขับต่อไปอีก1 กิโลเมตร เลี้ยวขวาหักศอก เลี้ยวขวาแล้วเบี่ยงขวาเล็กน้อย
ครับก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ เบ็ดเสร็จเวลารวมก็ประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆเกือบ 4 ชั่วโมงนะครับ รวมแวะพักนั่นนู่นนี่ซื้อของมาทำกินที่นี่ด้วยนะครับ
เบี่ยงขวาเล็กน้อย
ขับตรงมาเรื่อยๆด้านขวามือก็จะเป็นทางเข้าครับ ให้เลี้ยวตรงเข้าไปได้เลยครับผม
พ้นไปมันเสียงหัวใจบอกให้ออกไป
ครับจากถนนใหญ่เลี้ยวเข้ามานะครับ ก็จะเจอถนนคอนกรีตนะครับ แล้วก็ขับตรงไปเรื่อยๆ อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วครับ เนี่ยครับ ถึงปากทางเข้าแล้วครับ หลังจากเห็นบ้านทางซ้ายมือแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปได้เลยครับ
ใส่ความฝันลงไปอีกครั้ง ออกเดินทางครั้งใหม่ปล่อยใจมันพาไป ผ่านถนนที่ยาวไกล ผ่านผู้คนที่มากมาย
ถึงแล้วครับ พุตกาธันวาแคมป์ ตอนแรกผมก็สงสัยชื่อเหมือนกันนะฮะว่า พุตกามันคือชื่อของอะไรทำไมมันฟังดูแล้วมันไพเราะเพราะพริ้งเหลือเกินนะครับ พอได้ไปสอบถามกับ เจ้าของที่พักนะครับ เขาก็บอกว่ามันเป็นชื่อของคุ้มนะครับ ชื่อของหมู่บ้าน ส่วนธันวาก็เป็นชื่อของลูกชายครับ ก็เพราะไปอีกแบบนี้นะครับ
ยินเสียงของกวน
หลังจากที่เปิดประตูออกมานะครับ ลมเย็นเบาๆนะครับ หมอกบางๆ วิวเขาเต็มตา มีน้องหมาวิ่งมารับหน้าบ้านเลยนะครับ แล้วก็วันที่มานี่ก็คิดในใจว่าจะเจอฝนไหมนะ แต่สุดท้ายก็ไม่มีนะครับ แต่สำหรับใครที่จะตามมาก็สามารถเช็คแอปพยากรณ์อากาศกันดีๆด้วยนะครับ ระวังจากนักท่องเที่ยวจะกลายเป็นผู้ประสบภัยกันไม่รู้ตัวนะครับ
คืนนี้ดาวบนท้องฟ้ามีเพียงแสงจากกองไฟไม่ต้องมีใครเข้าใจ มีแค่ฉันที่ยิ้มให้ตัวเองภูเขาทะเลหรือฝนโปรย
ทุกอย่างข้างบนนี้เงียบสงบนะครับ เหมาะแก่การพักผ่อนมากครับ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของน้องหมาเลยครับบางที เคยรู้สึกกันไหมครับ มันคือความนิ่ง สงบที่ไม่ได้เหงาครับ แต่มันเป็นแบบนิ่งสบายๆแบบนี้ครับ
กลับยิ่งได้ยินเสียงของหัวใจ ที่ชัดกว่าเดิมยิ่งมองโลกให้ไกล
ทุกอย่างมันดูนิ่งไปหมดเลยครับ เอ๊ะหรือผมคิดไปเอง เนี่ย แม้กระทั่งหมามันก็ยังนิ่งเลยครับ หรือว่าเป็นหมาปลอมวะ วันนี้นึกว่าจะเหมาลานซะแล้ว แต่มีพี่มาก่อน1คันครับ กางเต็นท์ทางด้านล่าง ที่นี่เขามีไฟฟ้าให้นะครับ ไม่ต้องพกมาเอง มีน้ำประปาให้ครับ เป็นน้ำจากภูเขา มีขุ่นบ้างถ้าฝนตก ไม่ต้องพกจอบพกเสียมมาขุดหลุมนะครับ เขามีห้องน้ำให้ครับ มีที่ล้างจาน แล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ 150 บาทถ้วนครับ สำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมอาหารมา ก็สามารถสั่งที่นี่ได้เลย ส่วนผมก็แวะซื้อชุด Happy Meal มาเรียบร้อยครับ ปกติใช้เวลา 15 นาทีครับ จัดโต๊ะตั้งแคมป์ เตรียมของต่างๆ แต่วันนี้ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าครับ เพราะมัวแต่เล่นกับหมา แล้วหมาที่เนี่ยนะครับ มันไม่กลัวคนเลยฮะ โดยเฉพาะตอนทำอาหารนะ มานั่งรอแบบรับบัตรคิวกันเลยทีเดียว ตอนต้มก็ควันเบาๆครับ เหมือนชื่อที่นี่เลย พุตะกาควันมาแคมป์ครับ และถ้าใครมาแคมป์นะครับ ไม่รู้มื้อเย็นจะกินอะไรดี แนะนำซุกี้เลยครับ ขายตามร้านสะดวกซื้อนะครับ เขามีจัดเป็นชุดให้เลยครับ เป็นเซตให้เลยครับ พออิ่มสำหรับ1มื้อแน่นอนครับ ใครไม่อิ่มก็ซื้อเนื้อซื้อหมูเพิ่มได้เลยนะครับ ก็สะดวกดีครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยครับ ว่ากันว่านะครับ อาหารจะอร่อยหรือไม่อร่อยขึ้นอยู่กับ 3 อย่างนี้ครับ รสชาติ บรรยากาศ คนที่เรากินด้วย เนี่ย นั่งกระดิกหางอยู่ข้างๆตลอดเลย บางทีผมก็มีแอบเผลอคิดในใจว่า ถ้าหมูหมดแล้ว จะกินอะไรต่อดี วันนี้อากาศก็เย็นๆนะครับ ลมพัดสบายๆ ไม่ร้อน ไม่ฝน ไม่หนาวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็นั่งชมวิวไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่งก็มืดแล้วครับ เดี๋ยวจะพาออกไปดูบรรยากาศตอนเย็นของที่นี่นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ครับ สำหรับจุดที่เรามาจอดนอนกันบนนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดที่อยู่เหนือบริเวณเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ มองลงไปข้างล่างก็จะเห็นภูเขาสลับซับซ้อนนะครับ ทอดยาวกันไปนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการการพักผ่อนอย่างยิ่งเลยนะครับ ใครสนใจก็มากางเต็นท์มาจอดนอนกันได้ที่นี่เลยครับ วันนี้เป็นวันลอยกระทงครับ ซุปเปอร์มูนด้วย พระจันทร์ใหญ่มาก บรรยากาศตอนนี้ เหมือนเวลามันเดินช้าลงครับ เหมือนเป็นเวลาให้เราได้หยุด ได้พัก แล้วก็ได้อยู่กับตัวเองครับ Good morning ครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม หมอกยามเช้ากับกาแฟหอมๆ เสียงนกเสียงไก่ มันร้องประสานเสียงกันครับ ที่กรุงเทพเนี่ยหาฟังยากนะครับ
ใส่ความฝันลงไปอีก
และผมว่ามันเพราะกว่าเสียงรถยนต์
เดินทางครั้งใหม่ปล่อยใจมันพา
เสียงรถติดเสียงเครื่องยนต์ เพราะกว่าเยอะเลยนะครับ
ถนนที่ยาวไกล
ใครอยากฟังเนี่ยต้องมานะครับ
ผ่านผู้คนที่มากมายไม่เคยหายไปจากใจว่าฉันคือใคร
ฝากสติกเกอร์ร้านหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ และก่อนกลับนะครับ พี่เจ้าของลานก็เอาสติกเกอร์มาฝากครับ เพื่อเป็นความทรงจำว่าครั้งหนึ่งเราเคยได้มาเยือนได้มาพักผ่อนที่นี่ครับ
สายลมที่พัดผ่าน พ้นไปเหมือนเสียงหัวใจ บอกให้ออกไป เดินทางอีกครั้ง
สำหรับใครที่กำลังมองหา ที่สงบสงบเรียบง่าย สบายๆ มีวิว มีอากาศดีๆ กับใจที่อยากพัก ที่นี่เหมาะกับคุณครับ
ไกลออกไป กลับได้มองเห็นตัวเองชัด ว่าใคร ออกเดินทางไกล ก็อยู่ใกล้ๆตัวเอง
สถานีต่อไป ผมก็จะไปจากที่นี่อีก 4 กิโลครับ ขับรถแป๊บเดียวถึงแล้วครับ เห็นเขาว่าที่นั่นมีน้ำตก ดีเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาข้าวเหนียวไปด้วย มันจะแซ่บแค่ไหน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
นี่ครับต่อไปนิดเดียวเราก็ถึง ไร่หญ้าแย้มแล้วนะครับเนี่ยป้ายอยู่นี่ครับ